สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะพ้นเดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้มีกำลังมีแรงใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอให้ใครที่กำลังเร่งเป้าเร่งยอดนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ได้ปิดงบหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อให้การเงินในสิ้นเดือนนี้ประสบความสำเร็จการงานในสิ้นเดือนนี้ประสบความสำเร็จก็ขอให้เฮงปังกะละมังหม้อนับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะ เรามีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด สามกองเหมือนเดิมค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนช่องอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็แม่หมอฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาพบกันเป็นครั้งแรกนะคะ กับอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเหมือนกันค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ แม่หมอตั้งใจทำให้เพื่อเป็นแนวทางเป็นวิทยาทาน เพราะฉะนั้นฟังกันขำๆอย่าซีเรียสค่ะ มาค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานและเลือกไพ่กัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ เรามาตั้งจิตกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ห้าเหรียญค่ะ แฮงแมนค่ะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ แล้วก็หนึ่งดาบค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าในวันนี้นะคะ เรื่องของการต่อยอดเรื่องการเงินอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เสียเงินยิบยิบย่อยๆ หรือเสียอารมณ์นิดหน่อยนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะดูเหนื่อยๆ หรือว่าอาจจะดูเหมือนกับ <laughs> ต้องใช้พลังกำลังภายในค่อนข้างมากเป็นพิเศษนะคะ อาจต้องใช้ เขาเรียกอะไรนะ ใช้เซนส์หรือใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้แบบความรู้สึกส่วนตัวค่ะ เป็นตัวตัดสิน แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะ การต่อยอดมันก็มีโอกาสมีจังหวะ แต่ว่ามันต้องใช้ ต้องรอดูสถานการณ์นิดนึง เพราะว่าตัวไพ่ห้าเหรียญที่ขนาบข้างเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่า ถ้าเราเข้าผิดจังหวะ หรือเข้าไม่ถูกจังหวะ หรือว่าบางทีพูดไม่ถูกหู หรือว่าทำอะไรผิดจังหวะเล็กน้อยเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าเสียยิบเสียย่อยเสียมากกว่าที่จะได้การ ต่อเหรียญ ดังนั้นวันนี้นะคะ ต้องอาศัยเซนส์ส่วนตัว แม่หมอเชื่อว่าคนที่อยู่ในช่องแฟนช่องอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกส่วนใหญ่นะจะสามารถวิเคราะห์ หรือว่ามีเซนส์สัมผัสที่จะแบบพอรู้ได้ว่าวันนี้ควรพูดคนตอนนี้ควรพูด ตอนนี้ควรทำ ตอนนี้ไม่ควรทำนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อแรกที่ฝากไว้นะคะ หัวข้อที่สองก็คือว่าวันนี้ค่ะทำอะไรนะคะ คุณต้องเป็นนักจัดการนักบริหาร แล้ววันนี้คุณต้องลงมือเองค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีโอกาสมีช่องทางมีจังหวะเนอะ ดังนั้นก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่า ความสำเร็จอาจจะมาช้านิดนึงในวันนี้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ วันนี้มันสามารถที่จะไปถึงความสำเร็จ ไปถึงเป้าหมายและไปถึงปลายทางได้ อย่างที่บอกนะ เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าสำเร็จเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนแล้วรู้สึกว่า มันผ่านมาแล้วมาหลายวันแล้วแล้วรู้สึกยังเคลียร์ใจกันไม่ได้นะคะแล้วยังรู้สึกว่ายังเสียความรู้สึกและยังรู้สึกว่าค้างคาใจกับสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ในเวลานั้นก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยวันนี้นะคะถ้ามีโอกาสในการพูดคุยเจรจากันเนี่ยก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะนะก็เหมือนกับค่อยๆพูดพูดค่อยๆคุยกันหรือถ้าเป็นไปได้ในวันนี้อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยเลยเพราะว่าอาจจะยังมีบางอย่างอยู่ในใจยังไม่ตกตะกอนดีสักเท่าไหร่นะวันนี้นะคะถ้าคุณมีโรคประจำตัวนะเป็นโรคเก่าโรคเดิมที่เป็นเป็นหายหายให้ระมัดระวังมันจะกลับมาเพราะความเครียดนะคะอันนี้ส่งกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งในวันนี้เลยค่ะสู้ๆอย่าลืมดูแลตัวเองและอย่าลืมดูแลสุขภาพสำคัญสุดสุขภาพกายไม่สำคัญเท่าสุขภาพใจนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะวันได้วันนี้คุณได้ไพ่พระฤาษีค่ะเด็กถือถ้วยนะคะเจ็ดไม้เท้าค่ะแปดเหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ราชินีถือถ้วยค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะค่อนข้างดีเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงเช้านะคะสำหรับใครที่ทำงานด้านหุ้นเทรดหุ้นเงินต่อเงินนะคะทำตัวเลขต่างๆนะคะหรือว่าลักษณะการวิเคราะห์ใดๆก็แล้วแต่ในวันนี้ช่วงเช้าจะค่อนข้างโอเคเลยนะคะแต่ว่าในช่วงบ่ายก็อาจจะแบบว่าเงียบๆนิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมในวันนี้นะคะความรู้ความสามารถที่มีงัดเอาออกมาใช้ทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าในวันนี้นะคะจะสามารถที่จะทำเงินหรือสามารถที่จะต่อเงินขึ้นได้ค่ะในขณะเดียวกันในวันนี้งานประเภทอาหารนะคะประเภทขายน้ำตระกูลน้ำทั้งหมดกาแฟชาเย็นอะไรพวกนี้นะคะขายขนมขายน้ำแข็งใสขายอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าขนมหรืองานที่ทำจากอาหารทำจากมือนะคะในวันนี้ออเดอร์จะเข้าออเดอร์จะวิ่งดีอาจจะเป็นเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดได้ละค่ะคนก็เลยจะสั่งแล้วก็ในวันนี้นะคะต้องบอกว่า งานเหมือนกับคุณจะได้รับคำชมได้รับรีวิวดีๆหรือว่าได้รับอะไรดีๆจากลูกค้านะคะในเรื่องของการดูแลการใส่ใจการรักษาความสะอาดหรือว่าคุณภาพหรือวิธีการบริการซึ่งจะทำให้คุณมีกำลังใจในการทำมากไปกว่านี้เลยค่ะวันนี้นะคะ พรุ่งนี้มันคือวันพระใช่ไหมคะวันพระใหญ่นะไพ่ก็เลย ขึ้นมาบอกกับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะว่าในวันนี้ค่ะแสงบุญแสงตะเกียงที่คุณจะนำทางนะคะในการพระคาถาชินบัญชรหรือพระคาถาพาหุงหรือว่าบทยอดพระกันพระไตรปิฎกหรือบทสวดมนต์ใหญ่นะคะที่คุณถือศีลหรือคุณสวดมนต์มาเป็นเวลานานในวันนี้นะคะวันนี้ ช่วยอุทิศบุญให้นะคะให้กับน้องๆน้องๆในที่นี้อาจจะหมายความว่าใครที่เคยมีปัญหาเรื่องเด็กนะคะอุทิศได้ให้ได้สองคือใครที่บ้านเลี้ยงกุมารนะคะสามารถอุทิศให้ได้หรือว่านักบวชนักบุญขึ้นตรงนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์พระที่ล่วงลับไปแล้วหรือครูบาอาจารย์ที่ยังคงอยู่นะคะเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะคะโดยเฉพาะเทวดาทางน้ำนะคะถือเป็นเรื่องเป็นมงคลและถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะแล้วจริงๆนะคะได้ทุกสายแต่ว่าแม่หมอจะบอกว่าในวันนี้ค่ะเหมือนกับว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองค่ำคืนนี้ของคุณนะคะสวดมนต์นิดนึงค่ะแล้วก็ จุดตะเกียงนิดนึงจุดเทียนนิดนึงนะคะจะมีแสงสว่างที่ดีทำให้เกิดการเงินแล้วก็เกิดสิ่งดีๆเข้ามานะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะต้องบอกว่าถือว่าโอเคมากเลยคนเลือกไพ่กองที่สองนะคะวันนี้การค้าก็ดีใครทำหุ้นใครตอกเงินนะคะถือว่าดีมากเลยค่ะแล้วก็วันนี้งานดูแลผู้สูงอายุงานดูแลเด็กก็ถือว่า work นะคะแม้งานจะหนักแต่วันนี้คุณอาจจะมีทิปหรือว่าวันนี้อาจจะได้รับของขวัญจากคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะหรือว่า คนที่ร่วมงานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยค่ะในไพ่กองที่สองวันนี้ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้ดอกเบี้ยบุญ เอ่อเพิ่มพูนทวีคูณค่ะโอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่สิบดาบค่ะแฮงแมนค่ะเก้าไม้เท้าค่ะเก้าถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ดาบค่ะ ต้องวันนี้เตือนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใครมีปัญหาเรื้อรังเรื่องหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ ระบบลำไส้กระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าปวดหัวเข่าด้านข้างหลังข้อพับนะเออวันนี้ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงเหมือนอาการมันจะกำเริบนิดนึงนะคะ แล้วคุณอาจจะแบบว่าปวดมากนั่งไม่ได้นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะต้องดูแลตัวเองนิดนึงช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ไปโรงพยาบาลหาหมอค่อนข้างเสี่ยงดังนั้นเนี่ยคุณต้องดูแลตัวเองอาจจะต้องทำโยคะบำบัดหรือไม่ก็คือทำกายภาพบำบัดตามที่คุณหมอเคยสอนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องระบบการกินเหมือนกันค่ะระบบลำไส้กระเพาะอาหารในวันนี้นะคะต้องบอกว่าอย่ารีบกินอย่ารีอย่ากินเร็วมากนักแล้วก็บางคนที่เห็นนะคะเหมือนกับว่าเอ่อกินข้าวเร็วมากหรือว่าแบบว่ากินอาหารที่แบบย่อยยากอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับต้องเร่งเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้กระเพาะอาหารอันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะในวันนี้นะคะต้องบอกว่าคุณอาจจะมีความวุ่นวายหลายสิ่งมีปัญหาหลายสิ่งนะแล้วก็ติดขัดอะไรหลายอย่างแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าวันนี้มันไม่ได้ก็คือให้พักไว้แค่วันนี้นะแล้วเดี๋ยวเปิดมาค่อยไปค่อยมาต่อนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ฝืนไม่อยากให้แบบไม่อยากให้เร่งอ่ะมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างเสียงานเสียการหรือว่ามันทำให้ทุกอย่างแบบแย่ลงไปกว่าเดิมนะคะวันนี้ปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเย็นนี้ไม่เสร็จทิ้งเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้วันหยุดไปไหว้พระสวดมนต์หรือว่าอยู่บ้านสวดมนต์ทำสมาธิหรือแบบว่าทำใจให้สบายพักผ่อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อวันรุ่งขึ้นวันถัดไปยังไงก็ยังสำเร็จแน่นอนค่ะแต่วันนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพสำหรับหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาตามที่บอกแล้วก็ใครที่มีปัญหาสุขภาพเป็นโรคประจำตัวอย่างเงี้ยต้องดูแลตัวเองนิดนึงในช่วงนี้อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีภาวะความเครียดมีภาวะความกังวลระวังจะนอนไม่หลับหรือว่าระวังจะแบบโรคเก่าโรคเดิมกำเริบในไพ่กองที่สามนี่ขอเตือนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเลยนะคะดูแลตัวเองดีๆสำหรับเรื่องการงานมีปัญหาในวันนี้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ทันไม่สำเร็จพักเอาไว้ค่ะเพราะอย่าพักอย่าดันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเครียดไปโดยเปล่าๆส่งกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดแล้ว ก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะเตรียมความพร้อมค่ะแล้วก็ทำพักผ่อนให้เต็มที่อีกเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเราจะได้หยุดเนาะวันวิสาขบูชาแล้วเราก็ค่อยมาชาร์จแบตให้กับตัวเองเพื่อลุยต่อสำหรับห้าวันหกวันสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะส่งกำลังใจให้นะคะ